ไอเอ่อลวกผักกาดน้ำผัก watercress กินกับส้มตำเนาะไอเอาไปผัดน้ำมันหอยก็แซ่บแซ่บจ้ะแต่ว่าไอก็บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเพราะว่า มื้อหนึ่งไอเฮ็ดคลิปกินแค่ตอนเที่ยงเนาะจ้ะเนาะก็เลย บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งแบบเวลาที่เราเฮ็ดเมนูง่ายๆแบบนี้นะ กินดิบก็แซ่บเด้อจ้ะคือปากผักกาดหินบ้านเฮาเลย เอาไปคั้นส้มก็แซ่บผักอันนี้นะ หลายออกหลายจ้ะในนี้ คือคนปลูกไว้ให้เรากินนี่แหละเนาะเกิดเป็นคนที่โชคดีนะ อนาคตนี่ย่านได้ไปใช้ชีวิตแบบไม้ร่มอยู่เด้อ <laughs> ไอ้มักเด้อจ้าชีวิตแบบนั้น แต่ว่าไอ้ก็ขาดเครื่องปรุงบ่ได้อะนะไอ้มักไปเบิ่งเพิ่น ชีวิตที่แบบว่า เอ่ออย่างนะ เอาไม้ข่อยมาถูแค้วเอาโคลนมาอาบ อาบอาบโต เอาอันนั้นอันนี้มาเฮ็ดยาสระผมไอ้ว่ามันก็เป็นอย่างที่ อยู่กับธรรมชาติ แต่ก็บ่ปานนั้นดอกว่า แต่เว้าให้ฟังอะนะ <laughs> มักชีวิตของเพิ่นนะจ๊ะเนาะ ต่อไปแครอทป่าเนาะจ๊ะเนาะแครอทป่าส่วนมากจะกินใบมันเพราะว่าหากมันบ่ค่อยมี ลวก กลิ่นแบบว่าหอมมากเลยไอ้มักจะเป็นกลิ่นที่ กลิ่นแครอทออกมาแห้งอะนะ มื้อนี้ไอซิมาทอดไข่พาพี่น้องกินเนาะจ๊ะเนาะเป็นเมนูง่ายๆ แต่ว่าไอคิดว่ามันต้องชนะเลิศอีกแล้วไอซิมาทอดใส่ผักหนามที่ไอไปหามานี่ไอก็ได้ลวกเรียบร้อยแล้วเนาะเพราะว่า ไอย่านมันบ่สุกเพราะว่ากลิ่นของผักหนามมันมีกลิ่นเอ่อเฉพาะโตเนาะจ๊ะเนาะที่ไอ ถ้าสมมุติว่ามันบ่สุกไอบ่ค่อยปลื้มอะนะแต่มันสุกมามันสิแซ่บอาจจะใช้ไข่สามลูกเนาะจ๊ะเนาะพี่น้องทากินเลยเด้อจ้ะเด้อ คือมืดๆนี่เนาะมุมนี่ เครื่องปรุงไอ้บ่ใส่หยังหลายเด้อจ้ะโอ้ยคิดว่ารสดีข้าวคั่วโอ้ยหาขัวก้น ดี ลงไป ส่ำนี้มันก็แซ่บแล้ว หมุนไปภัตตาคาร ภัตตาคารบ้านทุ่ง โอเค ใส่ลง ไปทอดเลย คือไอบอกเลยจ้ะไอเฮ็ดกินบ่ค่อยเป็นเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าพี่น้องเพิ่นบอกว่าอยากเห็นไอเฮ็ดกินไอก็จะเฮ็ดใน สไตล์ที่ไอเฮ็ดเป็นเด้อค่ะเด้อแต่กะติชมได้คือเก่า ไอเพิ่งเฮ็ดกับข้าวเป็นตอนไออยู่ต่างประเทศนี่จ้ะแต่ก่อนไอก็เป็นคนหนึ่งที่กินกับข้าวถุงเนาะกินกับข้าวตามสั่งแต่ว่าเวลามาอยู่นี่มันบ่มีให้ ให้แบบเฮาซื้อเอ้ย เออก็แม่นนั่นล่ะ ก็เลยต้องมาเฮ็ดเองก็เลยอาจสิขัดหูขัดตาแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ ต้องขอโทษเด้อ น่าแซ่บมาก ฝรั่งมากินข้าวเที่ยง เบิ่งโทรทัศน์ปกติไอ้บ่ค่อยเบิ่งดอกโทรทัศน์ เป็นตาแซ่บอยู่เลยเนาะ ไข่เจียวผักหนาม ถามฝรั่งว่าไปหรือยังสิไปเลยคนไปกินข้าวเที่ยง มาคู่มื้อเดี๋ยวนี้บ่ค่อยมีงานแล้วจ้ะ เสร็จแล้ว สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้อายจะพาพี่น้องมาตำหัวผักเนาะจ้ะเนาะตำหัวผักซีฟู้ดกินกับทอดไข่ใส่ผักนะแล้วกับผักที่ไปหามาไอ้ลวกหมดเลยมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะ ก็เลยอยากชวนพี่น้องมากินน้ำโอเคไปเบิ่งเลยว่าหัวผักเป็นแนวไหนเนาะบางคนเพิ่นก็ยังบ่เคยเห็นโอเค อันนี้ก็จะเป็นหัวผักเนาะจ้ะเนาะ มีคนถามไอว่าประเทศไทยซื้ออยู่ไสไอบ่รู้ว่าอยู่วิลล่าหรือว่าพวกท็อปพวกหยังมีอยู่บ่เพราะว่าอยู่แมคโครมันบ่มีเนาะจ้ะเนาะเพราะเดินว่าหัวโคลาบี้เพิ่นสิมีสีขาวกับสีม่วงเนาะสามารถเอ่อตำแทนเอ่อ ส้มตำได้จ้ะเพราะว่ามะละกอแพงอีหลีบ่สามารถที่สิกินได้ทุกอาทิตย์ไอก็เลยเอาหัวชนิดนี้มาตำแทนเนาะจ้ะเนาะอาจจะใส่ปลาหมึกที่เหลือ กุ้ง โอเคเนาะข้างในเพิ่นสิเป็นประมาณนี้เนาะจะคล้ายๆมันเผาบ้านเฮาเลย อาจจะตำแค่ครึ่งเดียว มืออายเห็นถือผักน้ำตำจนแบบเจ็บขนาดเลยเป็นมืออายต้องอดทนขนาดเลย <laughs> ชีวิต มือมือลำบาก โคกน้อยก้อยใจอายในยุน้ำอาย <laughs> มาเกือบปีเลยเด้อพี่น้อง ทนขนาด พริกแห้งจ้ะพริกสดเหลือนิดเดียวไอเสียไว้เห็ดอ่อม ไม่ได้ไปร้านไทยเลยกระเทียมครึ่งกีบ ลืมใส่ผ้ากันเปื้อนใส่เสื้อสีขาวพร้อม ปลาแดกรุ่นนี้ค่อนข้างจะเค็มนะจ๊ะมารุ่นนี้ยี่ห้อนี้บ่คือของไม้เนาะ เราต้องใส่น้ำตาลแล้วก็ ชูรส คลุกเคล้า มะนาวบ่ได้ใส่ดอกจ้ะมะนาวแพงอยู่นี่ หน่วยสามสี่สิบโอ้อาเสียดายเงิน โอเคปรุงเลย อาจสิแบบเคเบิ่งคือแบบเครื่องหน่วยตาเนี่ยเนาะจ้ะเนาะเวลาไอเฮ็ดกินเพราะว่าไอก็กดดันนะเพราะว่าไอเฮ็ดกินบ่เป็นเนาะแต่ไอก็อยากให้ พ่อแม่พี่น้องเห็นการเฮ็ดกินของอายเนาะจ้ะเนาะ กุ้งใส่ลงโลดแล้วก็ไปยวกทีเดียว ปลาหมึก กล้วยโอเคไป อย่าว่าอายบ่สุภาพเดี๋ยวมันต้องใช้เท้าล็อกเนาะพวกอายนะรุ่นตีนล็อกจ้ะ แน่ <laughs> เสียงหัว ใส่ได้เลย จวด มาเด้อจ้ามากินข้าวเที่ยงน้ำอายไข่ทอด ผักหนามเนาะ ตามหัวผัก ทะเล ที่สำคัญพี่บ้าผักลองกินผักหลายนี่ก็เป็นผักกาดนะผักกาดน้ำแครอทป่าหอมพริกเนาะจ้ะเนาะมาเด้อมากินข้าวน้ำอายแล้วก็อายก็ลวกผักเอ่อฟูฟูกิเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าอายจะลองจะลองกินเบิ่งแต่เขาบอกว่าถ้าแก่แล้วมันจะขมอายก็ซิมเบิ่งแล้วนิดเดียวขมอีหลี สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า มากินข้าวน้ำอายนะจ๊ะเนาะเป็นตาแซ่บขนาดเลยข้าวเหนียวฮ้อนๆข้าวเหนียวเกาหลี ข้าวเหนียวเกาหลีน้องโรสมันบอก อายแต่ก่อนก็กินแต่ข้าวเหนียวไทย มันจะมีความเหนียวกว่าอ่อนกว่าข้าวเหนียวไทย กินก่อนหิว ผักกาดน้ำ ผักกาดป่า ส่วนมากสิเอิญผักกาดหมดเลยนะ ข้าวเหนียวบติดมือไปแม่ ลูกอีสาน แครอทป่า ไอ้มักกินแค่หัวเด้อใบมันไม่ค่อยแซ่บ อืมก็แซ่บอยู่ ชิมรอบแรกมันเป็นแบบ หึมๆ กินข้าวน้ำอายได้จ้ะพี่น้อง ป้องไปจ้ะ ฟูกุ ข้าวเศร้ากินแล้วจ้ะมัน มันขมแต่กินขมเลยค่ะกินได้อยู่แต่ว่ารสชาติไม่ค่อยแซ่บ อยากซิมเบิ่งดอกอ่อนๆบ่มีวาสนาแล้ว ดอกแก่แซ่บขมขมบ่แซ่บ บ่ขมคือสะเดาสะเดาขมแซ่บนะมากแล้วขมแซ่บ อยากซิมเบิ่งอะนะ พี่ผักน้ำ ลำ ไปหาเก็บผักป่าตัดเมดเล็บครั้งเนี่ย ดำ แครอท โคก อนาคตสิเป็นคือไม้ร่มแหละอยู่กับธรรมชาติ <laughs> รับเข้ามาก่อน เดี๋ยวติดมือ น้ำมัน ผักกาดน้ำแซ่บ อายเป็นคนที่แบบว่า กินข้าวเร็วเร็วเฮ็ดหยังก็เร็วมัน ล้างจานนี่ปานสงครามโลกครั้งที่สองตึงตางตึงตาง ดีแต่บ่มีพ่อปู่แม่ย่าเขาสิว่าเฮ็ดประชดอีหลีนะ เป็นคนแบบ บ่อ่อนนุ่มอะนะ ผักนี่แซ่บ ขมนิดๆ อาหารถึกใจ อันนี้แซ่บไหมอะ ดำ กินข้าวอยู่ก็ยังห้องท้อง ป้าจิรวรรณเพิ่นถามมาว่า คือบ่ค่อยเห็นอีหลากินข้าวเลยอ้ายบ่ค่อยมักกินข้าว มื้อนี้ก็เลยมานึ่งข้าวพาป้ากินมาเด้อป้ามากินกับหลาเด้อ กินข้าวแล้วมัน มันอิ่มไว้ แซ่บอีหลีวอเตอร์เคสเนี่ยอลัง แครอทก็แซ่บในแบบของมันแต่อายก็บ่ค่อยปลื้ม อันนี้ไข่ผักปัง มาตอบคำถามนะคะพูดและปัดดารา หลังจากนี้ไป ชีวิตของ KPP จะไปอยู่ไส เมื่ออยู่ไทยแล้วจ้ะ เมื่อไทยก่อนไปกับพ่อใหญ่ พ่อใหญ่กับเมื่อน้ำ เมื่อแป๊บเดียวเฮ็ดธุระเนาะเฮ็ดวีซ่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ แล้วเพิ่นก็ไป อิตาลีก่อนอายจ้ะ เพิ่นเป็นคนอิตาลีบอกบ่แม่นเด้อ เราเป็นคนฝรั่งเศส แต่ว่า เรือเราจอดอยู่อิตาลีทางตอนใต้ของอิตาลีเนาะ แล้วมีเรืออยู่นะอืมเพิ่นก็อาจสิมาอยู่เมืองไทย สองสาม อาทิตย์แล้วเพิ่นก็สิไปก่อน อายก็อยู่ไทยก่อนสองเดือนนี่แหละเดือนมิถุนา ตามเพิ่นไป อยู่อิตาลีประมาณ สามเดือน แล้วก็กลับไปไทยจ้ะ กระเด็นออกจากบ้าน หลังจากนั้น อันนี้คือแพนเด้อ ถ้าว่ามันบ่ บ่เปลี่ยน หลังจากนั้นก็ สิไปทางตอนใต้ของ อเมริกาเนาะเอกวาดอร์พวกเอกวาดอร์พวก เปรูพวก เนี่ยนะ โครเอเชียบ่บ่แม่นบ่แม่นโครเอเชียอยู่บ่แม่นว่าผิดบ่แม่นโครเอเชียโครเอเชียอยู่ยุโรป อือฮึ อืม จำไม่ได้ ชิลี อืม ก็เลยเลยบ่รู้เลยว่าปีนี้สิได้หาเห็ดอยู่บ่ พ่อใหญ่บอกว่า จำไป search ใน Google ในชิลีนะ ผักหลายป่ะวะ บ่แม่นผักเห็ดหลายเหรอ อืมพอดีกับเธอเลยเมื่อบ้านก็คงไม่ได้เก็บเห็ด เห็ดปวกเพราะว่า เห็ดปวกมันสิออกเดือนมิถุนาเนาะอายก็มาก่อน อันนี้ก็เป็นแผนของปีนี้เนาะจ๊ะ ตีกอล์ฟ อืม หมู่บ้านสยามเอ็กเซคิวทีฟเนาะ ก่อนที่สิมาเฮ็ดงานอยู่เนี่ยอยู่ประมาณปีสองปีเกือบสองปีแหละ ไม่ได้อยู่หรอกคือแบบมีเฮือนแล้วก็ ให้คนเบิ่งให้ ก็พักแล้วมันก็เลย มอสเตอร์พัก อยู่เกาหลีห้าปีจ้ะ แต่ว่าบ่ได้อยู่ติดต่อกันนะ ก็คือ เทื่อแรก มาอยู่นะสี่ปีติดต่อกันสี่ปี แล้วก็หยุดหนึ่งปี ไปอยู่ญี่ปุ่นเก้าเดือนสิบเดือน แล้วไปอยู่ อิตาลี ฝรั่งเศสสามสี่เดือนเนาะปีที่แล้วอืม แล้วก็พ่อใหญ่ก็กลับมาได้สัญญาตัวนี้สิบเดือนเก้าเดือนสิบเดือน รอบนี้ รวมๆกัน ประมาณห้าปีเกาหลี แต่ว่าพ่อใหญ่อายนะมันเพิ่นอยู่มาสิบสองปีแล้วอยู่เกาหลีนี่ ในเรือน้ำมันนะนะ ผลิต เอ่อเพิ่นเป็น inspector ในเรือน้ำมันเนาะจ้ะเนาะถ้ามีรูปเดี๋ยวอายเอาขึ้นให้ คือคนเช็คเรือน้ำมันแต่บ่ได้ไปออก ออกไปกับเรือด้วยจ้ะ คือเขาสร้างคนเกาหลีสร้าง บริษัทฝรั่งเป็นคนเช็คแบบนี้นะอืม นั่นแหละจ้ะ เพิ่น แต่ก่อน ตอนที่รู้จักไอ้เพิ่นอยู่บริษัทของซัมซุง ไอ้ก็ได้อยู่ ปีเดียวอยู่เพิ่น อยู่โกเจ โกเจเกาหลี อยู่แล้วก็เพิ่นก็ไปเฮ็ดอยู่เดวูเพราะ ทุกที่ที่มีเรือน้ำมันเพิ่นไปหมด หมู่เพิ่นก็อยู่จีน สิงคโปร์ทุกที่อ่ะอืม ประเทศใดที่เสี่ยงเสี่ยงนะ ได้เงินเป็นล้านก็มีต่อเดือน คือพวกอิหร่าน อิรักเอียมันมันจะดีพวกเฮ็ด inspector พี่น้องอืม แต่ถ้าประเทศธรรมดากะเงินเดือนทั่วไปนะ คือบ่ได้ภาษาเกาหลีจ้ะคนถาม ให้ไอ้ได้จากไหนไอ้บ่ได้ไปหาใคร บ่มีหมู่ บ่อยากมีพ่อหมู่เลยอืม ไอ้เป็นคนที่มีความสุขโดยตัวเจ้าของไปใส่มาใส่โดยเจ้าของเนาะ แต่ไอ้ก็คิดว่า ถึงเฮาบ่มีบ่รู้ภาษาแต่มันก็บ่ได้เป็นอย่างที่ด้อยสำหรับอายนะเพราะว่าคนเกาหลีเขาบ่ได้เว้าภาษาอังกฤษหรือว่าอย่างนี้คือมันก็ใส่ภาษามือเนาะโดยส่วนมากนะหรือว่าเฮาก็ ภาษาอังกฤษอ่ะ มันสำคัญแต่ว่าภาษา คือไอ้ไอ้บ่ได้คิดว่าสิมาอยู่เกาหลีตลอดชีวิตไอ้ก็คิดว่ามันบ่สำคัญแบบนี้นะเพราะว่าการที่เราไปซื้อของเราไปนั่นไปเนี่ย เราก็สามารถที่สิมาใส่อ่าแอปแปลภาษา เข้าไปถึกอะเนาะไอ้ก็เลยคิดว่ามัน บ่เป็นหยังเว้าภาษาเกาหลีบ่เป็นก็บ่เป็นหยัง ซื้อผักไอ้ก็ถามน้องดาวเอา <laughs> ไปข้างนอกได้นะ ไปซื้อของ อิ่มแล้ว แน่นผัก ถ้าขาบใดบ่มีผักเลย ไอ้กินบ่แล้วจ้ะไอ้คือผู้เฒ่านี่แหละอืม ทั้งนั้นทั้งงัด เสียดายเนี่ย เพิ่นอยู่เกาหลีไปตามกินเบิ่งเด้อหัวอันนี้แซ่บค่ากับ อื้อหือเลยจ้ะ บ่แพงพร้อม หกสิบบาทเนาะพันแปดพันเก้า สองพัน แซ่บกว่าส้มตำอีกเพราะ มันมีความหวาน อันนี้ก็เอามาโชว์ให้มันงามเพราะมันมีแต่สีเขียว อืม ไปป้อไปก่อนไปเนี่ย อืมเราก็ไปก่อนเด้อ ก็ขอคือกันเลยจ้ะ ขอบคุณทุกคนที่มากินข้าวเป็นหมู่อายหลายๆเด้อจ้ะเด้อขอบคุณทุกกำลังใจที่มี ให้อายเสมอมาให้มีให้มีมาให้ให้มีกับ KPP Channel KPP Channel ย่อมาจากอีหยังมาจากชื่อจริงของอายจ้ะอายชื่อขวัญประภาเนาะแต่ป้าเพิ่นสิมักเอิ้นอายแบบ KPP KPP อายก็เลยมาตั้งชื่อเนาะจ้ะเนาะวันนี้ก็มาตอบคำถามจ้ะอืม ชนะเลิศอีกแล้ว สวัสดีค่ะ